สวัสดีครับวันนี้ผมมีร้านเติมเกม One Punch Man มือถือราคาถูกนะครับนั่นก็คือร้าน RICHMAN SHOP นะครับผมเพียงแค่คุณเข้าไลน์นะครับพิมพ์ at richman shop นะครับจะสามารถเติมเกมได้เลยนะครับ ในส่วนของราคานะครับจะมีอยู่ สอง ราคานะฮะราคาแรกคือราคาที่ให้ ไอ ดี Password นะครับส่วนราคาที่ สอง เป็นราคาที่ให้ ยู ไอ ดี แล้วก็ชื่อตัวละครกับเซิร์ฟเวอร์นะครับแต่ว่าทั้งสองอย่างเนี่ยเราจะสามารถเติมเงินนะครับแล้วก็ได้ฟันคูณสองนะครับผมแยกออกจากตัวเกมอีกทีหนึ่งนะครับอย่าลืมนะฮะ แอดไลน์ RICHMAN SHOP นะครับอย่าลืมแอดนำหน้า
โอเคครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีคนด้วยนะครับผมก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมมาดูจากจากทีมงาน Easy Man ครับผม นะครับสำหรับวันนี้นะฮะหลังจากที่ได้รีวิวกันมาเป็นเวลาเนิ่นนานนะครับผมก็กลับเข้ามาสู่ช่วงรีวิวตัวละครโหดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าครั้งนี้นะฮะจะเป็นครั้งสุดท้ายนะครับที่ผมจะได้รีวิวนะครับในส่วนของบาซาลอสนะครับหรือว่าบาสนั่นเองนะครับผมฟุบุกิสุดโหดของเรานะครับก็เป็นฟุบุกิหนึ่งตัวนะครับที่เป็นโนหนึ่งนะครับผมต้องบอกว่าเป็นโนหนึ่งกันเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับบาซาลอสนะครับอยู่ในเซิร์ฟผมนะเป็นฟุบุกิที่ผม คิดว่าน่าจะโหดที่สุดแล้วนะครับผมนะเจ็ดดาวกรอบแดงนะครับผมเหตุผลที่ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปสุดท้ายในการรีวิวตัวของบาสนะครับเพราะว่าบาสเนี่ยบอกอ่าในกิวแล้วนะครับว่าแกจะเลิกเล่นแล้วนะครับในส่วนของเกม One Punch Man นะครับผมเนาะมานะครับผมนะคลิปนี้นะฮะคลิปสุดท้ายของบาซาลอสนะครับผมตำนานฟุบุกิของเรานะครับ ก่อนจะเริ่มรีวิวกันนะครับเหมือนเดิมเลยอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับแล้วกด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็นี่ฮะสำหรับใครที่อยากเติมเงินเกมมือถือนะครับหลายๆเกมนะฮะตามนี้เลยนะครับผมสามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ RICHMAN SHOP นะครับอย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับผมนะเติมได้หมดทุกเกมแทบจะทุกเกมเลยนะที่เป็นเกมมือถือนะครับผมจัดไปนะ โอเคครับวันนี้ฮะเราจะมารีวิวเลยนะครับในส่วนของบาซาลอสนะครับฟุบุกินะครับว่าแกใส่อะไรเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมหลักๆในเรื่องของ skill เนี่ยไม่น่าจะพูดถึงแล้วนะครับเราจะไปดูในส่วนตัวละครบาสเลยนะครับผมนะว่าแกใส่ยังไงบ้างนะครับนี่ฮะก็เป็นฟุบุกินะครับผมนะเจ็ดดาวนะครับผมนะแล้วก็กรอบแดงนะครับพลังสองล้านสองแสนเก้าหมื่นนะครับเกือบจะสองล้านสามแล้วนะครับผมนะ เนี่ยอาวุธแกนะครับผมเสื้อโค้ทก็อัพไปจนเวลห้าแล้วนะครับรวมถึงในส่วนของตาระดับ B ด้วยนะครับหรือว่าตาเฉพาะแกก็อัพไปเวลห้าเหมือนกันนะครับเซตที่บาซาลอสใส่นะครับตอนนี้ใส่เป็นเซตอัศวินนะครับผมหลักๆเนี่ยจะเน้นไปทาง โจมตีนะครับผมโจมตีหมดเลยนะครับมีความเร็วสองชิ้นนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของโจมตีเปอร์เซ็นต์หนึ่งชิ้นนะครับกับ เอช พี อีกหนึ่งชิ้นนะครับ stat base stat รวมๆของบาซาลอเนี่ยโจมตีอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น นะฟุบุกิตัวนี้นะครับแล้วก็เลือดอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่น เกือบหนึ่งล้านเจ็ดนะครับแล้วเราจะไปดูในส่วนของการ buff ด้วยนะครับป้องกันนี่ แปดหมื่นหกพัน ค่อนข้างเยอะนะในส่วนการ buff ครับสีทองใบแรกครับแกใส่เป็นพลังโจมตีสีทองนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสองดาว ในส่วนของการ์ด สายพลังนะครับแกก็ใส่เป็นพลังโจมตี สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มี base อ่า stat อ่า stat รองนะครับพื้นฐานด้วยนะครับอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ ในส่วนของตราระดับ B นะครับใส่เป็นโจมตีหมดเลยนะครับเนี่ย สามชิ้นนะครับอัดโจมตีล้วนๆเลยนะครับ ไปดูในส่วนของแผ่นทักษะกันต่อนะครับผมแผ่นทักษะของบาซาลอเนี่ยแกใส่เป็น นี่ฮะแผ่นโอลมานนะครับเวลหกนะครับแล้วแกก็เน้นไปทางเขาเรียกว่าความแรงซะส่วนใหญ่นะใส่เป็นแผ่นคมดาบสองดาบนะครับผมนะเพราะว่าฟุบุกิก็น่าจะมีในส่วนของเจาะเกราะอยู่แล้วนะครับแกก็ใส่เป็นเน้น damage ไปเลย นะครับตรงนี้ก็ เนี่ยเลเวลห้า สองชิ้นนะครับ ชิ้นอื่นก็ตามปกตินะครับผมใส่เพื่อที่จะเพิ่ม stat นะครับส่วนใหญ่จะเน้นเป็น อ่า เป็นแผ่นที่เป็นเน้นเป็นทางเปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ยฮะเพิ่มเปอร์เซ็นต์มากกว่านะครับเพื่อที่จะดัน ซี พี ด้วยนะครับ ในส่วนของ skill ฟุบุกินะครับตอนนี้เลเวลเก้าสิบแปดแล้วนะครับผม Ultimate Skill ก็เป็นโจมตีต่อเนื่องห้าครั้งนะครับสร้าง damage แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็จะฟื้นฟู เอช พี ทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอีกทั้งโจมตีอ่านี่ฮะของเพื่อนในทีมนะครับโดยโดยรอบนะครับจะมอบ ข้ามพลังป้องกัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเจาะเกราะนั่นเองนะครับผมก็เอาไปใส่ไว้ตรงส่วนตรงกลางนะครับเหมือนเด็กเลยนะครับคล้ายๆจักรพรรดิเด็กนะครับผมเวลา buff ก็จะ buff เป็นกลางเขตนะครับผมนะจะได้ทั้งหมดสาม target นะ เนี่ย ส่วนตรงนี้ก็ หลังเคลื่อนไหวนะครับทำให้เพื่อนฝ่ายตนนะครับมีค่าเปอร์เซ็นต์ชีวิตต่ำสุดนะครับผมอันนี้ก็คือกางโล่ให้เพิ่มความทนทานให้กับเพื่อนเองนะครับในการดูดซับ damage นะครับในส่วนของ passive ของตัวบาซารอสนะครับหรือฟุบุกิตัวนี้เองนะครับ โอ้โหบอกเลยว่าค่อนข้างเดือดมากนะครับแล้วก็เป็นฟุบุกิอันดับหนึ่งของเซิร์ฟผมนะฮะพลังสองล้านสามละกันนะครับจริงดันนิดเดียวสองล้านสามละนะครับค่อนข้างโหดมากเลยนะสำหรับฟุบุกิตัวนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาไปลุยกันนะฮะในส่วนของ พี วี พี นะครับแล้วก็จะพาไปดูว่าความโหดฟุบุกินะครับของบาซารอสนะครับผมผู้เป็นตำนานฟุบุกิโน ตัวเดียวเท่านั้นครับมีซอมบี้แมนที่ยังชุบชีวิตขึ้นมาได้ครับจังหวะนี้ยิงทางฝั่งด้วงผมตายไปแล้วครับแล้วก็เคาะไปหนึ่งทีครับตามไปด้วยซอมบี้แมนของผมยิงคืนไปเหมือนกันนะตอนนี้ โป้งมาหืมแปดแสนแล้วล่วงไปหนึ่งที เอาละครับกาโร่ผมได้เปิดก่อนครับฟูบุกิของบาซารอนครับผมโดนไปแค่หนึ่งแสนห้าหมื่น damage เท่านั้นครับแล้วมีจังหวะนี้พายุนรกโสดขึ้นมาตอนนี้ยังไงหนึ่งล้านเจ็ดแสน damage ตายไปแล้วครับทางฝั่งคิงผม oh my god แรงจริงๆครับแล้วดูการฮิวเลือดของฟูบุกิของบาซารอนครับโอ้โห โอ้นี่ท่านผู้ชมครับ แม่โหดจริงๆครับฟุบุกิตัวนี้ นี่แหละครับผมนะความโหดฟุบุกิครับยิ่งยื้อนะครับเล่น late game นานเท่าไหร่นะครับยิ่งได้เปรียบเท่านั้นนะเพราะว่าเขามีฮิวด้วยครับอารมณ์ด้วงเลยฮะโอ้โห เนี่ยเมื่อกี้แมตช์ รอบสุดท้ายก่อนที่จะจบเกมเนี่ยโดนเต็มๆเลยนะครับโอ้โหแล้วฮิวเลือดกลับมาเกือบมิดหลอดครับนี่ขนาดไม่ได้ใส่เซตสูตรหรือลำลองนะใส่เป็นเซต damage อย่างอัศวินนะครับก็ยังยื้อนะครับแล้วก็ยื้อ turn ครับยืนได้นานขนาดนี้นะครับผม โอเคครับ นี่ก็เป็นตำนานนะครับ No หนึ่งเซิร์ฟสองนะครับ บาซารอสครับ ตำนานฟุบุกิของผมนะฮะ เอฟ ซี จัดๆเลยนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วครับ กับการรีวิวตรงบาซารอสครับ ก็ต้องขอบคุณที่ผ่านมาด้วยครับสำหรับ ไกด์ดีๆครับ แล้วก็ตัวละครนะครับ เป็นตัวละครสายฟรีที่ทุกคนสามารถปั้นได้ครับ แล้วก็เข้าถึงครับสำหรับฟุบุกิบาซารอสนะครับ ก่อนจากกันไปครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมบาสครับที่ให้ผมรีวิวมาตั้งนานนะครับผมนะสักวันหนึ่งก็อาจจะไปเล่นเกมอื่นต่อครับสำหรับบาสนะครับผมสำหรับเกม One Punch Man ก็ขอบคุณจริงๆนะฮะที่ทำให้ทุกคนนะครับผมได้มีไกด์นะครับได้มีฟุบุกิโหดๆแบบนี้นะเป็นไอดอลนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณที่มาแล้วก็มาดูทุกๆคลิปนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ